ชีวิตแสงจันทร์จะเป็นยังไงต่อไป ไม่มีใครรู้เลยทั้งนั้น Where Did Light Go Analog Horror ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ Where Did the Light Go นั้นจะว่าด้วยเรื่องของชายหนุ่มผอมแห้งคนหนึ่งครับ ที่เปิดคลิปมานั้นเราจะได้เห็นฉากว่าเขาจะมองออกมาจากหน้าต่าง ที่เหมือนว่าเขานั้นจะสูบบุหรี่อยู่ครับ ซึ่งตอนแรกๆนั้นมันก็จะเหมือนเป็นวิดีโอของชายหนุ่มที่จะ random ไปตามที่ต่างๆ ตามปกติครับจนกระทั่งเราจะได้เห็นว่าเขานั้นไม่รู้จริง ๆ ครับว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนเขาจะเป็นดอกไม้ไหมหรือเขาจะเป็นเพียงแค่บล็อกสี่เหลี่ยมที่ยืนตระหง่านรอให้สิ่งมันเกิดในชีวิต จนตอนสุดท้ายครับเราจะได้เห็นว่าเขานั้นได้หายออกไปจากทุกๆที่ที่ปรากฏตัวในตอนแรกครับ เปรียบเสมือนว่าเขาได้เจอแล้วว่าชีวิตของเขาจะต้องไปยังไงต่อครับ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งใน analoghorror ของ Dr. Nowhere นะครับ ผมดูตอนแรกเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าเจ้าตัวหลักของเราเนี่ย มันเป็นหนึ่งในดีไซน์ที่มันแปลกๆ ผมก็คิดแล้วครับว่าเนี่ยคือผีที่อยู่ใน analoghorror ตัวนี้นะครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ